สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวเมืองดอกคูณอินอเมริกา มาจากมื้อนี้ออสิมาแกะกล่อง iPhone สิบสอง Pro Max อันนี้ของสามีเลยจ้ามาแล้ว อันนี้ของออคลิปที่ออเฮ็ดไปก่อนนั้นนี่คือ iPhone สิบสอง Pro อ่าธรรมดาด้วยจ้านี่เป็นของอออันนี้ของสามี มาดูกันค่ะว่าของสามีจะมีสีอะไร มาเรามาเปิดดูแล้วก็จะมารีวิวว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างนะคะ กับ iPhone สิบสอง Pro Max กับ iPhone สิบสอง Pro ธรรมดานะคะ เดี๋ยวแกะก่อนเลย โอ้โห กล่องยาวมากค่ะไม่มาลุ้นกัน เครื่องเก่าสามีใส่อ่าบ่แม่นใส่ iPhone ด้วยจ้ะ ใส่อีกยี่ห้อหนึ่งซัมซุงบ่วะซัมซุงจ้ะ เครื่องเก่านั่งใส่ซัมซุงบันนี้นั่งนั่งมักเชฟมองนี่ นั่งกันเลยเออเอาเอากลับมาใส่ iPhone ท่าแดเปิดเลย โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ That is gold, right?
Mm.
เป็นสีทองจ้ะ แต่แบบว่าทั้งหลังมันออกแบบ ทั้งหลังมันบ่ได้ออกทองหลายคือจังไอ iPhone อ่าสิบเอ็ดตัวเก่าที่ออใส่มันออกขาวๆจ้ะขาวๆมองนี่สิเป็นเหลี่ยมทอง อุ้ยสวยอ่ะ สีสวยอ่ะ เฮ้ยสีสวยอ่ะ มันจะแบบว่าไม่ได้ทองไปเลยเป็นทองผสมขาวค่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ สีสวย เปิดหน้าจอกันเลยฟิวโอ้โห ขอดูหน่อย ขอชื่นชมหน่อยโอ้ใหญ่ไหมคะ ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเรามาเทียบมาเทียบไซส์นะคะ อันนี้ สิบสอง Pro ธรรมดานะคะ อันนี้ Pro Max โอ้ยหน้าจอเห็นไหม เห็นความแตกต่างไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ คือ สิบสอง Pro Max คือใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก <laughs> มันใหญ่โพดจ้าสิบสอง Pro Max สำหรับออใส่บ่ได้แต่ว่าสามีนั่งมักเบิ่งคลิปเบิ่งไอ้อ่านนั่นอ่านนี่ในนี่ในโทรศัพท์เพราะเครื่องเก่านั่งก็ใหญ่นั่งก็เลยเอา Pro Max จ้า อุ้ยใหญ่กว่ากันเยอะเลย โอเค ความแตกต่างระหว่าง iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ กับ iPhone สิบสอง Pro ธรรมดา คือมีคือกันจ้ะกล้อง สาม ตัว แฟลชแล้วก็เซ็นเซอร์ เอ้ย ไม่ใช่เป็นเรดาร์นะคะ เป็นเรดาร์ค่ะ แล้ว iPhone สิบสอง โอ้ยลูกไส้ลูกจะมาเล่นตอนนี้ไม่ได้นะ แม่ทำคลิปอยู่ สิบสอง Pro Max นะคะ แบตเตอรี่จะใหญ่กว่านะคะ ของสามีใช้ซื้อ memory ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์นะคะ ไม่ใช่ ห้าร้อยสิบสอง เนาะ คือครึ่ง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 อาจารย์หลายๆครึ่งครึ่ง แล้วก็ความแตกต่างจะมีหน้าจอตรงนี้จะใหญ่กว่า เนาะ เครื่องใหญ่กว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็เวลาซูม ตัว iPhone สิบสอง Pro Max จะซูมได้ใกล้กว่านะคะ ใกล้กว่า iPhone สิบสอง Pro ธรรมดา นะคะ แล้วก็แต่ว่าเรดาร์อะไรก็เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่จะเก็บได้นานกว่า ได้นานกว่าตัว iPhone สิบสอง Pro เพราะว่าเครื่องใหญ่กว่าเนาะ ไม่มีอะไรแตกต่างค่ะ กล้องก็ ชัดกว่าใช่ไหม หรือว่าเท่ากัน
เท่ากัน
อืม ไม่มีอะไรแตกต่างค่ะ กล้องก็เท่ากัน อาจจะเป็นทรงเป็นเชฟหน้าจออะไรอย่างเงี้ย แบตเตอรี่ แล้วก็ซูมที่ว่าซูมได้ดีกว่าค่ะ อย่างอื่นก็ใกล้ๆกันค่ะ ก็แล้วแต่ว่าคนชอบสีแล้วก็ชอบความใหญ่ความยาวอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าสำหรับออนี่มันมันใหญ่โพดจ้ะมันจะใส่ใส่กระเป๋าอย่าง <laughs> ทำไม โอเค อันนี้เครื่องเก่า เครื่องเก่าของนางนะคะ เครื่องเก่านางเป็นซัมซุง โอ้โห เก่ามาก แตกแล้วแตกอีกอะค่ะ แตกแล้วแตกอีกแต่ว่านางบ่เปลี่ยนจ้ะ นางบ่มักส่ง iPhone รุ่นเก่า นี่ นี่ที่นางใช้ อันเก่าของนางก็จ้ะซัมซุงนี่ ก็ ใกล้เคียงกันจ้ะ แต่ iPhone iPhone สิบสอง Pro Max ก็ใหญ่กว่าคือเก่าจ้ะ แต่สีสวยมาก สีสวยมากเลยเนาะ สีสวยมากเลย โอเคค่ะอ๋อแล้วก็อันนี้สามีก็ซื้อเป็นแบบอ่าผ่อนเหมือนที่อ้อเคยอธิบายไปในคลิปแรกนะคะ ของอ้อเหมือนผ่อนเหมือนกัน แล้วว่าแต่ว่า iPhone เนี่ยจะดีอย่างหนึ่งที่อเมริกานะคะ สมมุติว่าเราซื้อโทรศัพท์มาเราจะมีซิมมาให้เลย เขาสิเฮ็ดซิมตัวใหม่มาให้เฮาแล้วเขาก็สิใส่เครื่องมาให้เฮาเรียบร้อยเลยจ้ะมาจากศูนย์เลย คือที่แรกอ้อคิดว่าอ้อสิได้แกะซิมจากโทรศัพท์ตัวเก่าออกมาใส่ iPhone สิบสอง Pro ของออบ่แม่นจ้ะ เขาเฮ็ดซิมมาให้อ้อเรียบร้อยเลย คือออกบ่ต้องไปเปลี่ยนซิมเปลี่ยนหยังซิมคือใส่เครื่องมาให้อ้อเรียบร้อยเลยเบอร์เก่าอีหยังทุกอย่างจ้ะคือดีคักเทคโนโลยีเขาดีคักอยู่นี่จ้ะแล้วก็อันนี้ก็อุปกรณ์ก็นี่แหละจ้ะ ใส่ชาร์จเหมือนเดิมแต่หูฟังไม่มีที่เสียบซิมบ่มีหัวชาร์จคือเก่าจ้ะ เศร้า แต่สีสวยมากเลยอ่ะ แต่ สีสวยมากค่ะไม่มีอะไรแตกต่างนะคะมีแค่สีที่แตกต่างแล้วก็ความยาว แล้วก็ใหญ่คือเต็มไม้เต็มมือจ้ะ ดูสิ โอเค อ๋อสวยอะสีทองสวยเนาะเปลี่ยนดีไหม <laughs> โอเคค่ะ มันบ่มีอีหยังแตกต่างหลายเนาะก็สิรีวิวกันส่ำนี้ล่ะจ้าเอามาให้เบิ่งซื่อเพื่อสำหรับคนตัดสินใจซื้อเครื่องน้อยเครื่องใหญ่หรือว่าสีใดจังซี่เนาะจ้าโอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาซื้อ iPhone อ่าสิบสอง Pro หรือ สิบสอง Pro Max กำลังตัดสินใจว่าสิเอาสีใด เอา Pro ธรรมดาหรือเอา Pro Max ด้วยจ้าหวังว่าคลิปนี้สิเป็นเกิดประโยชน์สำหรับทุกคนด้วยจ้าโอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย